สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ 510 กับ ID ของเรา ID โคลิบัตนะฮะ ตอนนี้คอยบ่ฮู้ว่าคอยเลื่อนหาหยังอยู่ วันนี้เราจะมาสุ่มอะไรก็เลื่อนหา GC G4 เราจะสุ่ม G4 กัน ตอนนี้มีตัวดำหนึ่ง G4 ยังพันได้โตอยู่ <coughs> G4 เรามีตัวดำอยู่ที่ 200 ใบ เอาไว้ที่ได้มาเบิ่งว่าเฮาสิถือการันตีคือจั่ง ID ผู้อื่นบ่บ่แม่นผู้อื่น คือ ID เจ้าของนะมันการันตีมาสองตัวแล้ว เซิร์ฟ555นะสองตัวเทิงทัดเทิงไอ้ G4 รวมการันตีมาเต็มๆ 10 ใบแรกได้เศษมา4เศษ โลที่สองโอ้ได้4เศษสวย จังสวยเลย โลที่สามเอ้าโลที่สามได้หินพัฒนาได้อีก4เศษ เอามันสิหาใส่ได้4 32เศษอะ โลที่สี่หมัดจริงจังจริงจู้ตูม ชู้สี ม่วง ชู้ได้อีกมาอีก3เศษโอ้ยอย่างตึง อย่างอันตราย รอบนี้ได้อีก4โอ้โหดวงดีไปใส่อีก รอบที่6ชุบโอ้ย นี่กำลังเอา G4 มาแบบไอ้ G4 มาอันนี้มาไอ้ รางแรกมาแล้ว G4 รางแรก ชูเข้าไป นะสุ่มไปอีกรอบที่70ตูมเข้าไป ได้2เศษ นะ รอบที่80ชาร์จหมัดตูมเข้าไป ชู ม่วงอีกต้องลุ้น มันต้องลุ้นได้ว่ามันสิได้มาบ่ ชู โอ้โห2เศษ รอบที่90โอ้ยหิน ลูกแก้วมาเอ้า ลูกแก้วมารอบที่90สวย ห้อง โอ้ไปกดผิดนี่มันต้องแคปไว้ว่ารอบที่90เฮาได้ เดินหาว่าจะได้อะไรอะ ของเฮาสิการันตีวะรับของมา เบิ่งมีอยู่สอง รอบที่เก้า รอบที่120มันสิได้อีกอันหนึ่ง นะเราก็ไปต่อรอบที่ โลที่10ใบที่100ไซตามะกระโดดชูชาร์จมาตูมออกไป ชู สีม่วงนี่บ่มีปัญหาขอแค่ลูก ขอแค่หินมา หิน เงียบกริบ รอบที่110ชูมีจัดไปสองเศษอีกโอ้โห ยัง รอบที่120หวานสองตัวได้สามเศษ เอดาสองเอดาสองตัวได้สองเศษอีก มาอีกรอบนี้ ชู ตูมเข้าไป สีม่วงเอา มีลุ้นบ่ ชูชูชู เรียบร้อยอู้ได้หาเศษรอบนี้ สวย ได้หาเศษ ต่อไปเลย ชูเข้าไป ตูม โอ้ยสีทอง สีทองไว้ได้แล้วตอนนี้ มันเป็นสีทอง นี่กำลังโอ้ G4 G4 ตึงๆ G4 รอบที่50เอ้าได้หินพัฒนา ใบที่150ได้หินพัฒนา เดี๋ยวดูว่าเฮามีหยังแหน่ ชูเข้าไปไม่เสียดายเลื่อนหากัน G4 ประมาณนี้ง่ายกว่านี่ปลุกตื่น เขาต้องมารับการันตีเด้ เดี๋ยวไปรับการันตีกันนี่150ใบ120มันได้หินอันหนึ่ง สวย จบไปที่150ใบ ไอดีอย่าของสีนะแม่ สวยงามจังสีนะเว้ย ไปปลุกตื่นไปเรา ชุชุเข้าไป ชุนี่ตูมปลุกตื่น อัญเชิญ G4 ล่าง SSR บวก เรียบร้อยนี่ตาเลเซอร์ G4 เซิร์ฟเวอร์5หายังก็510เนาะ ID กริบาท อันนี้เราค่อยเล่นเอง มาเรามาซุ่มตัวแดงเล่นก่อน ชุชุ ลูกทีละโอ้โหวัคซีนแมน วัคซีนแมน บอลกินกิ ซื้อท้ามันนะบอลกินกิ มีตัวม่วงอีกสองใบ เอาไว้หั่นละ เราก็สิได้ไปปั่น G4 แล้วบัดนี้ ต่อไป ดูในทีมข่อยนะ จักเสี่ยวจะได้ออกก็สิได้เอาอะตอมออก เอาอะตอมมิกออก ประมาณนั้นล่ะ แล้วก็สิได้จัดไอ้นั่น จัดทีมใหม่ให้ทะเลลึก อันนี้เราก็บ่ได้มีหยังแล้วนะ เราก็สิได้มาอ๋ออันนี้เข้าทีม ปลดเข้าไป ชูเอา GC เข้า สุดท้ายก็ได้ไปนั่นไอไปย่อยนะคือเก่าไปย่อยอัศวินจักรกลเข้าอันนั้น อัศวินจักรกลเข้าไอ้ศูนย์แล้วก็อัพให้ GC โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้กับการสุ่ม G4 เซิร์ฟเวอร์ 510 ไปแล้ว